館長、今日はある場所に一緒に行ってくれるかな。
館長、ビーチで日光浴なんてどう？
ในที่สุด ใช่
จดหมายวันเกิด Himeko เป็น
ของข้า ไม่เห็นมี
มองทำไมยังตัดใจไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
ไม่มีจดหมายอะไรหรอก มีแต่ความทรงจำ
โอ้ยอย่าโอ้ยอย่าฉี่จะแตกอยู่แล้วอย่าโอ้ยอย่าโอ้ยอย่าโอ้ยกำลังเมื่อยพอดีอย่าอย่า
อย่า